แหม
เข้าบรรยากาศสวัสดีค่ะ
อยากจะลำกันเลยทีเดียว
อยากจะรำไปด้วยสวัสดีคุณผู้ชมกันไปด้วยเลยนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยๆกับคุณผู้ชมนะคะวันนี้วันที่
<laughs> สวัสดีค่ะ อ่ะ นะ
13 เมษายน 2558 วันสงกรานต์นั่นเอง
คือจะบอกว่าเพลงขึ้นนี่ขนลุกเลยนะ
ใช่ไหมคะ
คือจะเดินออกไปลำก็เกรงใจ
อยากจะสาดน้ำพี่ปางเลยเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> อาจารย์เอาเลยแหม
ขอพรอะไรแบบนี้นะคะวันนี้ตีฆ้องร้องข่าวของเรานะคะก็ต้อนรับเทศกาลแบบไทยๆนะคะวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์นั่นเองแต่ว่าเราสองคนประจำการอยู่ตรงนี้คอยรับเรื่องร้องเรียน
อ่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะอย่างที่บอกไปนะคะไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะสำหรับรายการตีฆ้องร้องข่าวของเรานะคะทั้ง5ช่องทางค่ะทุกคนมีส่วนร่วมเข้ามาในการพัฒนากรุงเทพมหานครได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ได้หมดเลยนะคะไม่ว่าสะดวกช่องทางไหนนะคะเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่องทางแรกเลยเป็นเบอร์ติดต่อสื่อสารกับรายการเราแบบโดยตรงเลยนะคะเบอร์นี้โทรเข้ามาได้เลยตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงค่ะ 0968587245 นะคะเมมไว้ในโทรศัพท์มือถือเลยเผื่อเที่ยวสงกรานต์แล้วไปเจอปัญหาอะไรในกรุงเทพมหานครก็แจ้งเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ นะคะช่วงนี้ใครเจอคลิปภาพดีๆคลิปภาพเด็ดๆค่ะส่งกันเข้ามาได้ทางอีเมลของเรานะคะที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะตีฆ้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
@metrotvbangkok.com ค่ะ
นะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะสายด่วนร้องทุกกรุงเทพมหานครทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพอยากจะร้องทุกข์เข้ามานะคะช่วงสงกรานต์นี้เราก็ไม่เว้นแจ้งเข้ามาได้เลยที่เบอร์นี้นะคะ1555แจ้งเสร็จแล้วคุณจะอารมณ์ดีเหมือนเบอร์เรานะคะ
ค่ะ <laughs> นะคะนอกจากนี้ค่ะ199เป็นอีกหนึ่งเบอร์ค่ะที่เปิดตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงนะคะให้ร้องเรียนร้องทุกข์กันเข้ามาได้เลยนั่นก็คือ199ค่ะยิ่งในช่วงเทศกาลแบบนี้นะใครที่อยู่บ้านแล้วรู้สึกมีปัญหาอยากให้พี่ๆฮีโร่เขาไปช่วยก็แจ้งเข้ามาได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะพี่ๆฮีโร่นะคะจะใส่เสื้อลายดอกไปช่วยเราเลยทีเดียวนะคะส่วนใครนะคะอยากจะส่งโปสการ์ดให้กำลังใจพร้อมกับแจ้งปัญหามาในตัวนะคะก็ส่งเป็นโปสการ์ดเป็นจดหมายเป็นไปรษณียบัตรนะคะแนบปัญหาของคุณพื้นที่ในกรุงเทพมหานครนี้เกิดเรื่องใดแจ้งเข้ามาได้ร่อนจดหมายร่อนปัญหามาได้เลยนะคะที่ตู้ปน5555นี้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ นะคะทุกเรื่องราวอย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะคะกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญทั้งสิ้นค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะพูดถึงวันนี้วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยเราค่ะเราก็เลยมีเรื่องราวประเพณีประวัติความเป็นมานะคะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันเผื่อใครถามคุณผู้ชมจะได้ตอบได้แบบเก๋ๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ที่สำคัญนะคะที่น้องลูกน้ำแล้วก็พี่มะปรางพยายามที่จะมาบอกกล่าวกันก็เพราะว่าไม่อยากให้เราค่ะลืมในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าแก่ไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยรู้จักกันดี 13 เมษายนของทุกปีเป็นวันสงกรานต์แต่ถ้ามี ชาวต่างชาติหรือแม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆมาถามเอ้ยประวัติความเป็นมายังไงตอบได้แค่ว่ามีนางสงกรานต์นะแต่จำอะไรไม่ได้เลยอะไรแบบนี้นะคะวันนี้เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคำว่าสงกรานต์นะคะมีความหมายด้วยเขาบอกว่าแปลว่าก้าวขึ้นย่างขึ้นหรือย้ายขึ้นค่ะก็คือมีนัยยะความสำคัญนะคะคือการเข้าสู่ศักราชราศีใหม่หรือว่าวันขึ้นปีใหม่นั่นเองเราก็เพิ่งทราบเหมือนกันค่ะว่าสงกรานต์แปลว่าก้าวขึ้นย่างขึ้นนะคะ
ถาม ใช่ไหม ค่ะ อืม อื ม ค่ะ ค่ะ
เป็นประเพณีที่มีความเก่าแก่มากๆนะคะคนไทยเนี่ยสืบทอดกันมาค่ะ
อืม
ควบคู่กับประเพณีตรุษจีนกันเลยทีเดียวนะคะเขาบอกนะคะประวัติความเป็นมาอันยาวนานจึงได้มีการเรียกรวมกันด้วยว่าประเพณีตรุษสงกรานต์นั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม
ก็แปลว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
ในสมัยโบราณเนี่ยคนไทยถือว่าวันขึ้น1ค่ำเดือนอ้ายจะตรงกับช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคมให้เป็นวันขึ้นปีใหม่แต่พอมาสมัยรัชกาลที่5นะคะล้นเกล้ารัชกาลที่5ได้มีการเปลี่ยนให้วันที่1เมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่ต่อมาในยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะให้เปลี่ยนวันปีใหม่เป็นวันสากลก็คือ1มกราคมแต่อย่างไรก็ตามคนโบราณเนี่ยก็ยังคุ้นเคยกับวันปีใหม่ไทยในเดือนเมษายนก็คือวันสงกรานต์อยู่ดีนะคะก็เลยกำหนดให้วันที่13เมษายนนั้นเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยร่วมไปด้วยค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกกันนะคะว่าปีนี้เขามีคำทำนายค่ะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นวันอังคารเป็นวันมหาสงกรานต์นะคะโจรผู้ร้ายจะชุกชม
ค่ะ อืม
จะเกิดการบาดเจ็บนะคะหรือว่าเจ็บไข้อย่างร้ายแรงแต่ถ้าวันอังคารเป็นวันเนานะคะเขาบอกว่าผลหมากรากไม้เนี่ยก็จะแพงถ้าวันอังคารเป็นวันเถลิงศกค่ะข้าราชการทุกหมู่เราจะมีความสุขมีชัยชนะแก่ศัตรูหมู่มารด้วยนะคะแม้ต้องบอกว่าคำทำนายเป็นความเชื่อในสมัยโบราณนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะคำทำนายเหล่านี้ถ้าเรายึดมั่นอยู่ในความไม่ประมาทนะคะเราเองก็จะนำพาให้กิจการงานของเราเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีถ้าเป็นในระดับประเทศแม้ต้องบอกว่าจะนำพาให้ประเทศเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะถ้าคนในประเทศเราทำแต่บุญสร้างบุญกันเยอะๆแบบนี้นะคะพูดถึงเรื่องของกิจกรรมต่างๆในวันสงกรานต์แน่นอนหลีกหนีไม่พ้นเรื่องของการทำบุญก่อนที่เราจะไปสนุกสนานเล่นน้ำกันนะคะวันนี้เราก็เลยนำกิจกรรมจริงๆว่าวันสงกรานต์เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนหนีไม่พ้นเรื่องของการทำบุญตักบาตรนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นการสร้างกุศลให้ตัวเองเรากำลังจะก้าวย่างข้ามผ่านไปอีกปีหนึ่งนะคะเพราะว่านี่เป็นวันปีใหม่ไทยที่สำคัญนอกจากเราสร้างบุญกุศลให้ตัวเองค่ะพี่มะปรางเราก็ยังอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของเราผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ อืม อืม ค่ะ
การทำบุญแบบนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นบ้านเราประเพณีเราเนี่ยเรามักจะเตรียมกันไว้ล่วงหน้านะคะอย่างคุณตาคุณยายคุณป้าเนี่ยก็จะสั่งไว้เลยเตรียมของนะเดี๋ยวต้องไปถวายพระภิกษุนะ
อา ต้องมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซึ่งวัดเนี่ยนะคะก็ถือเป็นที่รวมสำหรับการทำบุญเลยทีเดียวนะคะพอทำบุญเสร็จแล้วหลายคนก็จะไปก่อพระทรายเป็นประเพณีอีกหนึ่งอย่างเจดีย์ทราย
อา ค่ะ ใช่แล้วนะคะเพราะเขาบอกว่าในอดีตค่ะการที่เราไปวัดและนำทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่านำอะไรบางอย่างเนี่ยออกมาจากวัดเนี่ยถือว่าเป็นบาป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ดังนั้นพอเป็นประเพณีวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะก็จะมีการเอาหินดินทรายเนี่ยไปก่อกันที่วัดนะคะเพื่อเป็นการนำกลับคืนสู่วัดนั่นเอง
อืม ค่ะ ค่ะ นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกให้คุณผู้ชมทายกันว่าเดากันถูกบ้างไหมแน่นอนต้องมีการรดน้ำนะคะการรดน้ำนะคะคนที่ถูกรดก็จะอวยพรปีใหม่ให้แก่กันและกันบางทีเราก็อวยพรคนที่เรารดด้วยนะคะให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุบอกอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงนะคะท่านก็จะอวยพรเรากลับมาซึ่งน้ำที่ใช้รดก็จะใช้น้ำที่ผสมน้ำหอมเจือด้วยน้ำธรรมดากลิ่นจะหอมๆนะคะ
ค่ะ <laughs> อ่า ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า นะคะก็มีความเป็นมงคลทั้งผู้ให้และก็ผู้รับนะคะนอกจากนี้ค่ะก็จะมีในเรื่องของการสรงน้ำพระด้วยนะเขาบอกว่าถ้าเราไม่ได้ไปวัดเราก็มักจะนำพระพุทธรูปที่บ้านของเราเนี่ยแหละนะมาสรงน้ำกันเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะหรือว่าใครที่ไปวัดค่ะเขาก็มีการจัดงานกันอย่างยิ่งใหญ่ละในสมัยนี้แล้วก็ในสมัยโบราณด้วยไม่ว่าจะเป็นการสรงน้ำพระพุทธรูปสรงน้ำพระสงฆ์นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะพูดถึงเรื่องของการรดน้ำเมื่อครู่นี้นะคะเราอาจจะรดให้กับคนอายุใกล้เคียงกันให้เพื่อนให้คนรักได้หมดและที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือการรดน้ำผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าวิธีการที่ถูกต้องนะคะส่วนใหญ่ก็คือผู้ใหญ่ก็จะนั่งลงใช่ไหมคะเราที่เป็นเด็กๆ
อืม อืม
<laughs> เราก็จะทำการนั่งลงต่ำกว่าท่านอีกทีนึงแล้วเราเนี่ยก็จะรดน้ำให้ท่านเป็นน้ำผสมน้ำหอมนะคะรดให้ที่มือท่านท่านก็จะให้ศีลให้พรเราแต่ถ้าเป็นพระเราจะใช้วิธีนำผ้าสบงเนี่ยไปถวายให้ท่านผลัดเปลี่ยนด้วยถ้าเป็นฆราวาสเราก็จะหาผ้าถุงผ้าขาวม้าไปให้ถ้าเป็นโบราณ
อ่า ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเวลาเราไปรดน้ำคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสมัยก่อนจะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยจะซื้อผ้าขาวม้าผ้าถุงแล้วก็เสื้อคอกระเช้าตัวใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างนี้นี่เองโอ
ไปให้คุณย่าคุณยาย้
นะคะเป็นประเพณีนะคะ
นะคะ นอกจากนี้ค่ะคำว่าดำหัวแหมหลายคนมาตีความผิดนะ
ค่ะ เอาหัวใส่ลงไปใน
<laughs> เขาบอกว่า
ถังน้ำไม่ใช่นะ
คือการรดน้ำนั่นแหละนะคะแต่เป็นคำเมืองทางภาคเหนือการดำหัวค่ะเรียกกันเฉพาะการรดน้ำผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือก็เหมือนภาคกลางที่บอกว่ารดน้ำผู้ใหญ่นั่นแหละแต่ว่าทางภาคเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าดำหัว
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะอย่าไปแปลความหมายผิดนะคะเห็นตามข้าวสารบางคนนะจับเพื่อนดำลงไปอย่างนี้เลยอันตรายเอามาต่อกันที่อีกหนึ่งสิ่งนะคะก็คือการปล่อยนกปล่อยปลาถือว่าเป็นการล้างบาปที่เราเนี่ยอาจจะทำไว้ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะให้ปีใหม่นี้เรามีแต่ความสุขความเจริญความสบายค่ะ
ซื่อไง ซื่อซื่อ อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็การนำทรายเข้าวัดอย่างเมื่อสักครู่ที่เราได้บอกไปแล้ว
ใช่นะคะแล้วก็แน่นอนนะคะวันนี้นอกจากเป็นวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันของเราค่ะพี่มะปราง
นะคะ อ่ะ ค่ะ พี่ว่าแล้วเชียวว่าน้องลูกน้ำจะต้องยิงมุกนี้พี่เลยทำตัวแบบว่าตัด
นะคะ ยัง
นั่งนิ่งๆไว้ก่อน
เป็นวันของเราในอนาคตอันภายภาคหน้านะคะ
อ๋อโอเคอันนี้พอรับได้นะคะเขาบอกว่าวันผู้สูงอายุเป็นอีกหนึ่งวันที่รัฐบาลเองกรุงเทพมหานครเองค่ะมีความพยายามที่จะรณรงค์นะคะให้พวกเราเนี่ยไม่ลืมคนที่เราจะต้องเคารพนับถือนะคะจึงได้มีการกำหนดขึ้นนะคะว่าวันผู้สูงอายุค่ะเพราะเขาบอกว่านอกเหนือจากที่เป็นวันสงกรานต์แล้วนะคะอีกในหนึ่งเนี่ยก็คือวันผู้สูงอายุสำหรับประเทศไทยนั่นเองนะคะ
วันที่ว่าค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วันผู้สูงอายุค่ะถูกผูกรวมขึ้นกับวันปีใหม่ของไทยหรือวันสงกรานต์ค่ะตรงกับวันที่
ค่ะ
13 เมษายนของทุกปีนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามถ้าเป็นคำแนะนำเราก็บอกว่านอกจากเราดูแลผู้สูงอายุของเราที่บ้านแล้วนะคะเวลาใครที่ไปสถานสงเคราะห์นะคะก็ไปดูแลท่านๆกันได้นะคะเราเองไปมอบความรักความอบอุ่นให้แก่กันได้นะคะแม้จะไม่ใช่ญาติที่ตรงสายเลือดของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะนะคะเพราะว่าแต่ละท่านนะคะเคยมีโอกาสได้ไปเหมือนกันท่านก็บอกว่าก็เหงาเหมือนกันนะคะคือมาอยู่รวมกันแบบนี้มีเพื่อนก็จริงแต่ก็อยากจะได้ความรักแบบ
บางครั้งใช่
รุ่นลูกรุ่นหลาน
นะคะ
นะคะ
อย่างไรก็ตามเรามารู้จักกันสักนิดหนึ่งว่าวัตถุประสงค์ของการมีวันผู้สูงอายุคืออะไรนะคะเขาบอกว่าเพื่อเป็นการสงเคราะห์คนชราที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะคะนอกจากนี้ค่ะเพื่อเป็นการบริการคนชราที่อยู่กับครอบครัวของตนแต่มีความต้องการบริการสงเคราะห์กับคนชราบางรายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาพยาบาลกายภาพบำบัดนันทนาการค่ะนอกจากนี้ก็มีในเรื่องของการแบ่งเบาภาระของครอบครัวผู้มีรายได้น้อยนะคะเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาสังคมที่เกี่ยวกับคนชราไม่ให้ท่านเนี่ยไปเร่ร่อนอยู่ในพื้นที่อื่นที่ไม่เหมาะสมนะคะเพื่อเป็นการตอบแทนคุณงามความดีของคนชราที่ท่านเนี่ยทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติบ้านเมือง้นะบางท่านเนี่ยท่านก็เคยแบบทำงานที่ต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยยังไม่เกิดเลยไม่ว่าจะเป็นท่หารผ่านศึกหรือว่าไปทำงานแบบว่าอยู่ในพื้นที่ธุรกันดารแบบนั้นนะคะนอกจากนี้ค่ะผู้สูงอายุเองเนี่ยเขาบอกว่าการกำหนดขึ้นก็เพื่อให้ท่านเนี่ยได้คลายความวิตกกังวลการกำหนดวันนี้ขึ้นมาอย่างน้อยๆท่านก็ได้รู้สึกว่าลูกหลานยังดูแล
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ โอ ค่ะ ใช ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อบอุ่น ใช่ค่ะนะคะซึ่งเรื่องนี้พวกเราร่วมด้วยช่วยกันอย่างพี่มะปรางบอกนะคะทั้งผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านเราเป็นพระในบ้านนะคะหรือจะเป็นผู้สูงอายุที่เราอาจจะไม่เคยรู้จักกันไม่ใช่ญาติสายตรงแต่ว่าเราสามารถร่วมด้วยช่วยกันให้กำลังใจทุกท่านได้
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้ว เอื้ออาทรนะคะซึ่งกันและกันสังคมก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ นะคะเพราะว่าหลายท่านเคยบอกนะคะว่าวันนี้เธอยังไม่เข้าใจหรอกความแก่ของฉันวันหนึ่งเธอก็จะเดินทางมาถึงจุดนี้
นะเคยมะเคยได้ยินผู้สูงอายุใกล้ตัวพูดมะ
ใช่บางทีท่านก็น้อยอกน้อยใจนะคะเราก็เข้าใจท่านเยอะๆเพราะวันหนึ่งเราอาจจะน้อยใจยิ่งกว่าท่าน
<laughs> น้อยใจ นะ วันหนึ่งเราก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนที่น้องลูกน้ำบอกพี่มะปราง
ใช่ค่ะ นะคะเอามาต่อกันนะคะเห็นสวมใส่เสื้อหลายดอกแบบนี้นะคะแน่นอนเดี๋ยวจบรายการจะต้องไปสาดน้ำกันสนุกสนานแต่ปีนี้เราจะเล่นกันอย่างปลอดภัยนะคะตามมติของคณะรัฐมนตรีที่มีการออกกฎเข้มงวด8ข้อห้ามมาก่อนหน้านี้แต่เห็นเข้มงวดแบบนี้นะคะหาใช่ว่าจะไม่สนุกเราสนุกกันได้แต่ที่สำคัญเราจะไม่ต้องเจ็บตัวนะคะไม่ต้องเจออันตรายถ้าเราปฏิบัติตามกฎเข้มงวด8ข้อห้ามนี้ในวันสงกรานต์นะคะเดี๋ยวมาทบทวนกันอีกทีว่ามีอะไรกันบ้างนะคะเป็นกฎที่รัฐบาลและกรุงเทพมหานครออกมาเพื่อความห่วงใยพวกเราประชาชนความปลอดภัยทุกด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นน้ำการจราจรความสะดวกของประชาชนนะคะทางครม.หรือคณะรัฐมนตรีนะคะท่านก็ออกกฎขอความร่วมมือให้พวกเราปฏิบัติตามกันนะคะเพื่อร่วมส่งเสริมให้เทศกาลสงกรานต์ปี58นี้เป็นไปอย่างปลอดภัยมีอะไรบ้าง1เลยค่ะ
<laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
การแต่งกายของสาวๆก่อนนะคะสุภาพเรียบร้อยกันนิดนึงไม่ใส่เสื้อผ้าที่มันล่อแหลมกับตัวเราเองนะคะและปีนี้เราร่วมด้วยช่วยกันได้เราสามารถเป็นประชาสัมพันธ์ที่ดีของประเทศเราได้ด้วยการใส่ผ้าไทยผ้าพื้นเมืองหรือเสื้อลายดอกแบบที่เราใส่กันได้เลยนะคะแล้วก็2ไม่ให้จำหน่ายคือห้ามเลยนะคะห้ามจำหน่ายแล้วก็ห้ามดื่มด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะในบริเวณที่มีการจัดกิจกรรมงานสงกรานต์เพราะพอเมาแล้วเริ่มเล่นกันไม่รู้เรื่องแล้วค่ะคราวนี้นะคะก็จะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ พูดกันไม่รู้เรื่องละ
ใช่ค่ะบางคนนี่เคยเล่นกันแบบติ๋มๆก็เอาสิ่งที่เป็นอาวุธมาเล่นกันอันนี้ไม่เอาเด็ดขาดเลยอันตรายนะคะและ3ห้ามเล่นน้ำที่มีสิ่งเจือปนสิ่งเจือปนที่นี้ก็อย่างเช่นเอาน้ำไปใส่น้ำแข็งไม่เอาเอาน้ำไปใส่โฟมก็ไม่เอาหรือเอาน้ำไปใส่แป้งยิ่งแล้วใหญ่เลยปีนี้ไม่เล่นแป้งนะคะ
ค่ะ อืม โอ้ ค่ะต้องบอกว่าข้อห้ามต่างๆที่ทาง
ค่ะ
รัฐบาลนะคะได้มีการกำหนดขึ้นน่ะก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนั่นเองล่ะความปลอดภัยของเราๆนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ
นะต้องบอกแบบนี้อ่ะ
นะคะใช่แล้วก็มีเรื่องอื่นๆปีนี้เรามาใช้ขันกันค่ะพี่มะปรางแบบที่ตั้งอยู่หน้าเราสองคนนะคะคือเล่นขันเนี่ยปลอดภัยเอาน้ำใส่ขันแล้วก็รดนะคะไม่ใช่เอาขันไปโขกหัวเพื่อน
ค่ะ ค่ะ ระวังอย่างเดียวกำลังจะบอกคือสาดไปโครมไปพร้อมขันก็ไม่ได้นะน้องลูกน้ำ
คือ ใช่ใช่นะคะ เล่นแบบว่าอย่าคึกคะนองกันมากเกินไปและที่สำคัญคือถ้าไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เราก็จะไม่คึกคะนองเราก็จะไม่เอาขันไปตีเพื่อน
อ่ะ ไม่คือจริงเหรอพี่ว่าบางคนก็แบบเมาดิบป่ะ
อะไรแบบนี้จับแยกกลุ่มไม่ให้เล่นน้ำเลย
<laughs> อ่านะคะ
แบบนี้นะคะแล้วก็เรื่องของรถกระบะนะคะปีนี้ก็เช่นกันห้ามขับรถกระบะบรรทุกน้ำไปเล่นตามที่ชุมชนนะคะเพราะว่าอาจจะดูเหมือนสนุกแต่จริงๆอันตรายเกิดขึ้นนะคะเป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้างกรณีโอ่งทับคนบนกระบะบ้างกรณีลื่นตกจากกระบะเสียชีวิตอะไรแบบนี้นะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อืม อันตราย ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
มีหลายข้อเลย
อ่ะครบแล้วเนาะ 8 ข้อเราบ่นกันมาครบ8ข้อแล้วอ่ะมาถึงพี่มะปางบ้างค่ะใครที่เดินทางไปต่างประเทศเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะหรือว่าไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ในต่างจังหวัดเนี่ยฟังทางนี้เลยค่ะเพราะว่าล่าสุดค่ะกองบัญชาการตำรวจนครบาล9ค่ะเขามีการใช้
ครบแล้ว <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
IT นะมาช่วยในเรื่องการดูแลพี่น้องประชาชนให้อุ่นใจค่ะฝากบ้านแจ้งเหตุผ่านระบบ
ค่ะ
QR code แหม้ไม่ธรรมดานะไฮเทคโนโลยีมากๆนะเขาบอกว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาล9ค่ะไปดูกันเลยนะคะได้มีการเปิดตัวโครงการสายตรวจ
โอ ค่ะ มากๆ
QR code ค่ะไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะนำเทคโนโลยีที่ใช้กับระบบโทรศัพท์ในปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะมาใช้นะคะซึ่งจะทำงานโดยการแสดงตำแหน่งที่อยู่เส้นทางการตรวจแล้วก็มีการบันทึกผลตรวจลงเวลาของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะโดยส่งผ่านเครื่องเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะจะมีวันหยุดยาวๆแน่นอนค่ะว่าทุกคนเนี่ยจะฝากบ้านไว้กับตำรวจถามว่าเอ๊ะเราไม่อยู่แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าพี่ๆตำรวจเนี่ยเขาไปตรวจบ้านเราจริงเขาก็บอกว่าเขาก็จะมีระบบนี่แหละค่ะคือ
ค่ะ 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 ยังไงคะ
QR code สามารถแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งเบาะแสแจ้งความเดือดร้อนความต้องการของพี่น้องประชาชนได้นะคะโดยทำง่ายๆค่ะผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายอยู่แล้วในปัจจุบันนะคะใช้แอปพลิเคชันที่สามารถอ่าน
ค่ะ ค่ะ
QR code ได้รวมทั้งแอปพลิเคชัน LINE ค่ะโดยจะสามารถแจ้งเหตุด้วยการสแกนสัญลักษณ์
ค่ะ
QR code ซึ่งระบบนี้ค่ะจะขึ้นที่หน้าจอ ให้สามารถเลื่อนแจ้งเหตุได้ดังนี้ค่ะ
ค่ะ
1. แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย 2.
อืม
แจ้งเบาะแสผู้กระทำความผิด 3.
อืม
แจ้งความเดือดร้อนและความต้องการค่ะ
ค่ะ
4. ติดต่อผู้บังคับบัญชาแม่ไม่ธรรมดานะ
อืม ใช่ค่ะ
ข้อนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ
โอ้นะ
นะเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะคะ สามารถแนบรูปถ่ายหรือวิดีโอได้ด้วยนะคะถ้าเราเห็นอะไรที่แบบเอ๊ะไม่ชอบมาพากลหน้าบ้านเราหรือว่าเราไปไหนมาไหนคนเดียวเป็นผู้หญิงนะคะก็สามารถใช้ระบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะอืม อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะเขาบอกว่า จะมีการมีระบบ Android เนี่ยสามารถแจ้งผ่านเสียงได้ด้วยนะ ซึ่งระบบก็จะทำการบันทึกและส่งเข้าไปยังศูนย์วิทยุของบกน9ทันทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้ระบบ QR Code สามารถรองรับอุปกรณ์มือถือสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตต่างๆ
อืม
ได้ทั้งหมดนะคะ หรือประชาชนค่ะสามารถเข้าไปยังเว็บไซต์นะคะ
อืม ค่ะ อืม
www.thaimetropolis9.com นะคะ เพื่อแจ้งเหตุได้เช่นกันค่ะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ไฮเทคมากๆเลยนะคะที่สำคัญปลอดภัยแล้วก็เราก็อุ่นใจไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนช่วงสงกรานต์ด้วยเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้าค่ะมีโครงการดีๆมากมายเลยของหลากหลายสำนักงานเขตแล้วก็ขาดไม่ได้พี่ๆฮีโร่นะคะสักครู่ค่ะ
ไม่ธรรมดา ค่ะ ของเรา ครู่เดียวค่ะ